สวัสดีครับ เก็บตกจากเกม แดงไม่เดือดนะครับ แดงชืดๆแดงที่ดูแบบ มีอะไรแปลกๆในเกมนี้เยอะมากนะครับ ก็ เมื่อดูจากผู้เล่นก็ เห็นเลยว่าผู้เล่นทางฝั่งเจ้าบ้านเนี่ยเสียเปรียบ แต่ดูแล้ว เมื่อดูเกมผ่านไปเนี่ยเห็นได้ชัดว่า ทางความมุ่งมั่นในการเล่นความกระเฮี้ยนกระหือรือความกระตือรือร้นเนี่ยของผู้เล่นแมนยูเนี่ยดีมากๆนะครับทำให้ทาง liverpool เองซึ่งมีผู้เล่นที่ได้เปรียบก็ไม่สามารถฉกฉวยความได้เปรียบจากตรงนี้สักเท่าไหร่ ทำให้เกมนี้ต้องจบกันแบบ 0-0 และก็เจ้าบ้านแม้ว่าครองบอลน้อยกว่านะครับประมาณสัก 34% แต่มีโอกาสยิงประตูมากกว่าซะอีกนะครับมีโอกาสยิงประตูมากกว่าแล้วก็เข้ากรอบมากกว่า ก็ เรื่องที่เซอร์ไพรส์ก็คือ ทางแมนยูเนี่ยขาดมาติชนะครับ แล้วก็ลินการ์ดกับมักซิยาเนี่ย ที่ข่าวว่าจะได้ลงก็ไม่มีรายชื่อทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเกมนี้มีลุ้น แต่ที่สุด จากรูปเกมเห็นได้ชัดว่าแมนยูเนี่ยวางแท็กติกมาได้ดีจริงๆนะครับ แล้วก็ทาง liverpool เองก็ปรับแท็กติกโดยเอามิลเนอร์เนี่ยยืนตำแหน่ง ในตำแหน่งแบ็คขวาแทนเจ้าหนูเทรนต์ไม่แน่ใจว่าเจ้าหนูเทรนต์เองเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าหรือคล็อปต้องการความชัวร์ต้องการประสบการณ์ นะครับก็ไม่เห็นเทรนต์ ส่วนแดนกลางก็จัดแบบที่ผมชอบใจแต่ผู้เล่นที่ผมชอบใจจริงๆเนี่ยผมชอบเฮนโดมากที่สุด เฮนโดเนี่ยเป็นตัวที่ออกบอลค่อนข้างเร็วแล้วก็บอลผ่านไม่แช่อยู่ที่ตัวเฮนโดนานนักนะครับตัวอื่นๆเนี่ย ออกบอลค่อนข้างช้าแต่อาจจะเป็นเพราะทางแมนยูเองเนี่ย ก็บีบได้ดีแล้วก็ขยันไล่นะครับถ้าดูระยะทางการวิ่งรวมเนี่ยผู้เล่นแมนยูวิ่งเยอะกว่าจริงๆ แต่แดนกลางของเราเนี่ย ทำให้การครองบอลแล้วก็การ เข้าไปกดดัน คู่ต่อสู้เนี่ย มันอยู่ที่ทางฝั่งเราเนี่ยครองบอลเยอะแต่จังหวะสุดท้ายผีเล่นบอลน้อยจังหวะปีศาจแดงเขาเล่นบอลน้อยจังหวะนะครับเขาก็ เข้าไปถึงกรอบเขตโทษได้บ้างนะครับแล้วก็ได้ยิง ก็บอลที่ยิงจากนอกกรอบก็มีหลายๆหนนะครับเป็นฟันได้ช่วยเซฟก็มี อาริซงช่วยตัดบอลในจังหวะที่ลินการ์ดแตะบอลแล้วก็ทำให้ลินการ์ดเจ็บ แล้วก็ ทางปีศาจแดงเนี่ย ลักษณะการยืนเกมรับเนี่ยก็พยายามบีบพื้นที่ให้แคบนะครับผู้เล่นแดนกลางแล้วก็ผู้เล่นแนวรับเนี่ยจะกระชับเข้ามาเนี่ยอยู่ชิดกรอบเขตโทษ เลยทำให้พื้นที่ริมเส้นเนี่ย มีพื้นที่ให้ผู้เล่นของเราเนี่ยเติมเข้าไปแล้วก็ไปรับบอลสวิชข้ามไป แต่ทางแมนยูเองก็ไม่กลัวนะครับพอบอลไปถึงปั๊บตัวที่จำเป็นที่จะต้องไล่ก็จะวิ่งเข้าไปถึงก่อน ไปชะลอจังหวะในการเปิดบอลแล้วก็ผู้เล่นเราก็ดัน ออกบอลช้าด้วยนะครับเปิดบอลช้าลูก early cross ไม่เห็นเลย อาจจะเป็นเพราะในแนวรับของแมนยูเองเนี่ยมีผู้เล่นอัดแน่นนะครับแล้วก็ผู้เล่นตัวสูงก็สูงกว่าเราก็ลูกที่จ่ายแบบได้เสียก็ไม่ค่อยมีแต่ถ้าเป็นการจัด ลักษณะการยืนแบบนี้เจอแมนซิตี้ผมว่าทางแมนยูอาจจะไม่รอดนะครับ จังหวะการเข้าทำของแมนซิตี้เนี่ย จะจี๊ดจ๊าดกว่าบอลชิ่ง 1-2 แล้วก็บอลที่ปาดขนานเส้น6หลาเนี่ย จ่ายแบบได้เสียเร็วๆแรงๆแล้วก็ผู้เล่นตัวเล็กๆที่ฉกเข้าไปม้วนอยู่ในกรอบเขตโทษเนี่ย ดูน่ากลัวกว่าทาง liverpool เนี่ยแต่งบอลเยอะเยอะจังหวะแล้วก็ออกบอลช้านะครับในแดนหน้า ก็เรื่องแปลกก็ แค่ครึ่งชั่วโมงอ่ะก็ผู้เล่นก็เจ็บในลักษณะที่ถ้ามีตัวให้เปลี่ยนเนี่ยก็เปลี่ยนไปแล้วล่ะตั้ง4คนนะครับแต่ในที่สุดก็ทางแมนยูก็เปลี่ยนไป2 liverpool ก็เปลี่ยนไป1นะครับก็เป็นเจ้าบ๊อบบี้เนี่ยเจ็บเองเพราะจังหวะวิ่งแล้วก็วางขาไม่ดี วางเท้า ขวาไม่ดีก็พลิกนะครับก็เลยถูกเปลี่ยนตัวออก จากนั้นในนาทีที่11ก็ เจสซี่ลินการ์ดซึ่งถูกเปลี่ยนลงสนามไปแค่ 16-17 นาทีก็เจ็บจากจังหวะที่หลุดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วก็จะแตะบอล เพื่อจะหาจังหวะง้างเท้ายิงแต่อลิซงเนี่ยพุ่งเข้ามาคว้าบอลแล้วก็ในจังหวะนั้นนะลินการ์ดก็สะดุดนะครับแล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวไม่ดี จากสภาพที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ก็เลยทำให้เจ็บจากจังหวะนั้นแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกไปนะครับ ก็ บอล เร็วจังหวะเดียวไม่มีให้เห็น liverpool แล้วก็ผู้เล่นของแมนยูเนี่ยเข้าชิดเข้าถึงตลอดพอแตะจะแต่งปุ๊บก็ไม่ต้องถึงพูดถึงการพลิกตัวเลยบอลถ้าบอลมีการทำชิ่งเร็วๆเนี่ยมันยังมีลูกอันตรายแต่บอลแบบนี้เนี่ยซีซั่นนี้มันหายไปจริงๆนะครับอาจจะเป็นเพราะคล็อปเน้นเอาชัวร์ด้วยเกมนี้ดูเหมือนว่า จะพอใจกับการที่มี1แต้ม เพราะเตะจำนวนนัดเท่ากันที่เหลือก็ไปวัดว่าจำนวนนัดเท่ากันแต่ทางแมนซิตี้เนี่ย มีเกมตกค้างเยอะกว่านะครับ อาจจะมีจังหวะพลาดได้หลังจากนี้ liverpool มันต้องไม่พลาดเลยที่จะแชมป์ถ้า แมนซิก็ไม่พลาดเลย liverpool ก็ไม่พลาดเลยในจำนวนเกมที่เหลือเนี่ยผมก็ว่า liverpool เรา ก็เป็นแชมป์ได้แต่เกมที่เหลืออยู่เนี่ยมันมีเกมเจอ เชลซีเจอสเปอร์แล้วก็ไปเยือน ทางเอเวอร์ตัน ก็ เกมหนักเหล่านี้ก็ไม่ง่ายนะครับเล่นกันไป27เกมแล้ว ก็เหลือทีมละ11เกมนะครับ จาก การบีบพื้นที่ของแดนกลางแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ย ดูแลการเคลื่อนไหวของป็อกบาเนี่ยทำให้ป็อกบาเนี่ยแสดงความอันตรายออกมาไม่ได้แต่ป็อกบาก็เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากๆจริงในเกมนี้นะครับ เป็นผู้เล่นที่เวลาได้บอลเนี่ยน่ากลัวที่สุดแหละในฝั่งแมนยู ก็ เป็นผู้เล่นที่สมควรที่จะได้รับเครดิตว่าเป็นผู้เล่นระดับโลกจริงๆไม่ว่าเกมรุกเกมรับ มีความครบเครื่องและความทุ่มเทมีครบนะครับ ในการเน้นเกมรับเต็มๆเลยในครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเนี่ยมาใช้จังหวะสวนแล้วก็การเติมของแบ็คเนี่ยในครึ่งแรกไม่มีเลยแต่ครึ่งหลังเนี่ยมีแบ็คโดยเฉพาะแบ็คขวาอย่างแอชลีย์ยังเนี่ยก็เติมขึ้นไปหลายครั้ง นะครับบอล ที่อันตรายของปีศาจแดงก็บอล set piece ซึ่งมีความหลากหลายมีแผนเยอะนะครับ มี ทางแก้ก็คือการยืนแบบที่ liverpool ยืนเนี่ยก็คือไม่ตื่นแล้วก็รักษาลายตัวเองให้ดีพร้อมที่จะเคลื่อนที่สวนขึ้นมา ทางฝั่งแมนยูเนี่ยก็ฉวยจังหวะว่าถ้ามีจังหวะการยืนผิดพลาดสักใครสักคนหนึ่งเนี่ยแมนยูก็จะ ทำสกอร์ได้จากจังหวะเหล่านั้นนะครับแต่ก็ไม่มีเลยนะครับ ทาง liverpool เนี่ยได้ลูกออฟไซด์จากแมนยูเยอะ จาก เกมนี้ ทุกทีมตอนนี้เหลืออีก11เกม ต้องมองว่าใน11เกมเนี่ย liverpool เนี่ยมีเกมยากอยู่อีกอย่างน้อยๆมีเห็นชัดๆก็คือ3เกมก็คือเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้ เกมเปิดบ้านรับเชลซีถึงนาทีนี้แม้มีปัญหาอุปสรรคมากมายแต่ก็ ประมาทไม่ได้นะครับ ทางฝั่งสเปอร์เองเนี่ยก็ นาทีนี้นะครับแม้ว่าในเกมล่าสุดเนี่ยเก็บแต้มไม่ได้เลยสักแต้มนะครับ ในการที่มาเยือน ทางแอนฟิลด์เนี่ยสเปอร์เนี่ยมักจะเล่นได้ดีแล้วก็เป็นทีมที่ใจสู้นะครับมักจะมาได้ประตูในช่วงท้ายๆเกมอยู่เรื่อย ก็ มี11เกมซึ่ง เป็นเกมยากอยู่3เกม ยากมากๆนอกนั้นก็มีเกมยากระดับหนึ่งนะครับอย่างเปิดบ้านเจอวูฟเนี่ย ล่าสุดก็เห็นวูฟเล่นกับบอร์นมัธเนี่ยก็เล่นได้ดีนะครับเล่นดีกว่าเจ้าบ้านด้วยซ้ำไปนะครับ ก็ทางฝั่งแมนซิตี้ ถ้าจะมียากกว่าก็คือจำนวนเกมยากๆที่รออยู่นะครับขณะนี้เนี่ยแมนซิตี้ก็กำลัง เล่นในนัดชิงชนะเลิศในคาราบาวครับอยู่นะครับ ก็ เก็บตกก็มีเท่านี้แหละครับสวัสดีครับว่ากันเกมต่อเกม